ครับสวัสดีกันยามเช้าๆครับ หลังจากที่ได้ใช้ สารปรับสภาพดินนะครับ กับในเรื่องของ ตัวฉีดพ่นทางใบนะครับคือปุ๋ยทางใบนั่นแหละครับแล้วมังคุดจากที่ผมได้ปลูกห้าปีเนี่ยมันเริ่มที่จะใบเขียว ครับใบเขียวแล้วก็สองต้นก่อนหน้านี้ก็จะ แตกยอดดีครับก็เลยมาใส่เพิ่ม นะครับคือฉีดพ่นประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งส่วน การให้ปรับสภาพดินเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าดินเราจะมีคุณภาพดินดีแค่ไหนนะครับมันไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ครับแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้คู่กับปุ๋ยเคมีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ ของผมส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เป็นในเรื่องของเคมีครับก็จะเป็นในเรื่องของอินทรีย์ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่พวกนี้แหละครับมาใส่ลงไปนะครับ สิ่งที่มันได้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือบริเวณต้นกล้วยด้านข้างครับ ก็จะใส่ลงไปด้วยรวมถึง ต้นชมพู่นะครับที่อยู่ฝั่งทางด้านนี้ด้วยนู่นครับ เห็นไหมครับต้นชมพู่นี้แตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าไอ้ชมพู่กับกล้วยนี้ผมจะ ไม่ได้พ่นทางใบนะครับผมก็จะเพียงแค่เป็นตัวปรับสภาพดินแล้วหว่านลงไปรอบๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าในเรื่องของ ไอ้ตัวที่มันพ่นทางใบเนี่ย ผมก็จะใช้ทดลองเล็กๆครับ ไม่ได้เป็นอะไรที่ แบบใส่ถังนะครับคือคือลองดูก่อนนะถ้าถ้ามันโอเคก็ ก็ว่าจะ ลองไปใช้แบบถังถังยี่สิบลิตรพ่นเข้าไปนะครับ เนี่ยมังคุดของเรานะครับแล้วนอกจากนี้ก็จะมีเงาะมีอะไรด้วยนะครับ พ่นทางใบลงไป ผมใช้กับทุเรียนด้วยครับทุเรียนนี่ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ มันโอเคมันแตกยอดแล้วนะครับอันนี้มังคุดปลูกผ่านไปได้ห้าปีแค่นี้ครับ <laughs> แสดงว่าดินเราต้องปรับปรุงนะครับปรับสภาพดิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ ปุ๋ยคอกนี่ครับต้นนี้เลยผ่านไปสามสัปดาห์ครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นแบบนี้เลยผมก็จะใช้พ่นทางใบประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ มันเริ่มออกยอดแล้วครับแทงยอดทุกทุกทุกบริเวณที่มีปลายเลยครับ โอเคนะครับ มันจะมีต้นที่เล็กกับต้นที่โตนะครับต้นนี้ถือว่าโตสุดแล้วแหละนะครับ ห้าปีได้ขนาดนี้ถือว่าคุณภาพดินยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ พาทุกคนเนี่ยมาดูกันนี่ครับต้นนี้ ครับ ก็ ลองไป ใช้ดูกับหลายพืชแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ผลที่ได้ก็คือค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ พ่นลงไปครับ อันนี้เป็นแบบทดลองใช้ครับเล็กๆคือถ้าได้ผลดีแล้วผมก็จะเอาไปใช้กับหลายๆพืชนั่นแหละนะครับ โอเคครับผมพามาติดตามส่วนต้นเล็กๆก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนั้นคือแบบ แตกกิ่งแตกยอดนี่แบบโอ้โห เยอะกว่านี้ครับอืมอันนี้ต้นใหญ่ ต้นเล็กนี้คือแบบมันเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้จะจะเป็นต้นกาแฟครับ รู้สึกว่าใบมันเมี่ยมเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ต้นเล็กๆครับเห็นไหมครับ มันแตกกิ่งมันแตกยอดออกมานะครับแล้วผมก็จะ อย่างที่อธิบายไปครับก็จะใช้ พ่นทางใบ ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ เงาะพวกเนี้ยก็ใช้ได้ผลนะครับจากที่มันไม่ค่อยแตกยอดเลย แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับผมก็เพียงแค่ ทำเป็นการทดลองให้ดูนะครับหนึ่งผลการทดลองเท่านั้น นะครับขึ้นอยู่กับสภาพดินของเราด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราได้นำไปใช้ ต้นเงาะนะครับตามนี้พามาติดตามพามาดูกัน ต้นเงาะต้นเงาะเนี่ยแตกยอดแตกอะไรแล้ว หลังจากที่มันไม่เคยได้ ไปไหนมาไหนเลยนะครับก็จะใช้ตัวนี้ นะครับ พ่นทางใบแล้วก็ ในเรื่องของการที่มันจะลงดินนะครับ ใส่ทั้งลงดินแล้วก็ทางใบ โอเคครับ เช้านี้พามาติดตาม เล็กๆน้อยๆนะครับกับการทดลอง ผลิตภัณฑ์นะครับที่มันจะทำให้ช่วยเกษตรกรได้เพราะช่วงนี้ราคาปุ๋ยก็แพงด้วยนะครับ สวัสดี เช้านี้กันทุกๆคนนะครับพร้อมกับต้นมังคุดหน้าบ้านที่สวยนะครับเนี่ยกล้วยได้อานิสงส์เลยเห็นไหมครับเนี่ยหลังจากที่ได้ใส่กับมังคุดกล้วยอยู่ใกล้ๆกันครับ สวยขึ้นแบบโอ้โหจิตจานเลยสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ